ตั้งแต่เรียนอยู่ม.ปลายครูไม่เคยถูกใจสักที เมื่อคืนฝันไรหน้าตบฝันว่าตกวิชาฟิสิกส์ มัวแต่นั่งดูหนัง มัวแต่นั่งจูจี เมื่อครูให้เรียนเรื่องเสียงก็ทำได้เพียงนั่งดูนั่นสิ เรียนมาก็ตั้งหลายหนนะสอบแต่ละคนก็ตกทุกที ตกใจตื่นมาเสียนี่ ดีใจ จังว้าวดีใจ จริง คาบแรกไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องสูตรนั่นสิ ตัววีในสูตรฟิสิกส์ดูสิดูสิว่าคืออะไร ความเร็วเสียงนั่นไง เท่ากับ F แลมดา F คือความถี่คลื่นเสียงความยาวของเสียงนั่นคือแลมดา แล้ว S เท่ากับ VT หมุบหมับหมุบหมับจะทำไงดี และ S คือระยะทาง ลืมที่ไป ทำหรือดี ตัวทีนั่นคือเวลาคิดทบทวนเรื่องสูตรนั่นสิ VD เท่ากับ V0 แล้วมาบวกด้วย 0.6 ที 331 เท่ากับ ตัว V0 นั่นสิ เรียนไปก็ยังมึนงงงั้นเราก็คงต้องถามครูสิ เรานั้นคิดได้ขึ้นปั๊บขอบคุณครูค่ะที่สอนหนูดี ตกใจเกิดได้กระสีแม่ ดีใจจังว้าวดีใจจริง
สวัสดีครับผมพุทธิพงษ์มาเดโชโอมครับ
สวัสดีค่ะ จุฑรัตน์ขวัญแก้วเมย์ค่ะ สวัสดีค่ะรพิพันธ์นินแก้วมุกค่ะ
ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า
สวัสดีค่ะ วิรวันเมืองประทับปุ้ยค่ะ
จะมีไหมนะที่ลอยอยู่เอง
สวัสดีค่ะวิภารัตน์แป้งประทุมอาค่ะ
เฉยๆ ไม่ยอมโคจรหมุนไป
สวัสดีค่ะ
ไหนเลย
วิภารัตน์ชัยพลมานใหม่ค่ะ
ไม่เคยไม่เห็นเลยสักดวง
สวัสดีครับอภิชาติจนะแก้วชาติครับ
ดาวของฉันเชื่อว่าห่างไกลลิบลิบ
สวัสดีค่ะสวรักษ์อินสุวรรณปาล์มค่ะ
แต่ดาวไหนไหนมันก็อยู่ไกลกันทั้งนั้น ดาวของเธอฉันว่าก็เหมือนกัน กี่ปีแสงนั้นอย่านับเลยเมื่อดาวโคจรมาเจอกันฤดูก็เปลี่ยนผัน
ตกขึ้นน้ำบนเลย
ต้มไม่ติดแล้ว
การหมุนก็ผันแปร
เดี๋ยว
เธอกับฉันมาเจอกันชีวิตก็เปลี่ยนผัน เปลี่ยนไปจากเดิมเปลี่ยนจังหวะหมุนของหัวใจใกล้กันเกิดอาการเธอมันรอบฉัน
ได้ยังอ่ะ
ฉันมันรอบเธอ แต่สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง
รุ่นยิงไง
เธอดึงดูดฉัน ฉันดึงดูดเธอ
สำหรับในการถ่ายทำครั้งนี้ทางทีมของพวกเราต้องขอขอบคุณโรงเรียนมัธยมศึกษาจุฬาภรณ์
แต่สองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กัน
ขอขอบพระคุณอาจารย์ปริญญาสุตาวิสิทธิ์และขอขอบคุณเพื่อนๆที่ให้ความร่วมมือในการถ่ายทำครั้งนี้ด้วยค่ะขอขอบคุณค่ะ
ดาวนับแสนที่มีวงแหวนนับร้อย ทั้งดาวเคราะห์น้อย